มะนาวเพิ่มให้ความสดชื่นลูก
แต่เมื่อพ่อกินเข้าไปแล้วมะนาวมันติดคอ
ติดคอตายตัดขาอ่ะถูกใจยัง ถั่ว
ถั่ว
เปรี้ยวไหม
ไม่
ไม่ค่อยเปรี้ยว หวานเกินไป
บุย ใจกลมกลิ่มกลมกลิ่มอยู่เป็นตาหน้าที่น้ำบัตร
มันเพิ่มความหวานหน่อย ไม่ใช่เพิ่มความหวานนะจ๊ะ ยังไม่เป้งค่ะไม่เชื่อดูไต่กุ้งเงียบเงียบอยู่
อุ้ย พยานแท้ นี่เอาคนทั้งสองก่อน
แม่กินหมดหมดแล้วคะ
นะคะเดี๋ยวแม่ขอถ่ายรูปก่อน ว้าว
ตัวอะไรปีนขึ้นมา
ตัวอะไรปีนขึ้นมาคน
แมงสาบ
ว้าย น่ากินมาก
ตัวอะไรมันปีนขึ้นมาในใบ
เอานี่ไงตีลังกาอยู่นี่ไง
มากินข้าวเที่ยงกันเด้อ
นี่ บอกแม่เธอตีลังกาอยู่นี่หนึ่งตัว
โอ้ย
นี่
ตกใจ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
งอมแงมงอมแงม
Sample จะค้ำก่อนเด้อ แซ่บๆน้ำกันพูดได้ ยังไง
หลับตาแล้ว หลับตาแล้วเดี๋ยวตื่นขึ้นมาตัดผมให้อีกแล้ว
เพชรเธอยังไม่กระดกน่ากลัวมากเลยเธอแอบไปเดี๋ยวนี้นะ
แม่เธอชอบของพ่ออีกแล้ว
เธอกระดกน่ากลัวมาก
พ่อรู้ไหมหนูบอกว่าอะไรมะนาวมันติดขอบแล้วมันทำให้เปรี้ยว
มะนาวมันบีบไม่มีน้ำมันมีแต่ไอ้สะเก็ดออกมา มันหวานข้างก้น
ลุย
หนูไปกิน
เราก็ต้องใช้ใบตัวนี้นะคะ
ไปตัวนี้
ใบตัวนี้ก็คือใบชะพูนะคะ
ไปตัวนี้
แล้วเราก็ตักคำใหญ่ๆนะคะมันจึงจะแซ่บนะคะเพื่อนๆนี
เอาเพชร่ฝามันไปไหน
Slurpee ได้แล้ว
พี่เพชรมาตรงนี้เธอจะออกจากเลนแม่ตัวนี้
ฝาไปไหนนะ
หนูได้ Slurpee แล้ว
ยังก็ อัน นี่ เนี่ยเข้าไป
ติดขอบฝา
เอาเป็นของตั้งอยู่ไหนไอ้กระปุกเล็กเอากระปุกเล็กให้น้องลูก มันคือตัวกระปุกใหญ่
แม่เป้ง ลองเลย เอาพริกอ่ะ หมกเผ็ด
มันแข็งอยู่เนี่ย
หมกเผ็ดอ่ะ เลยเพราะว่าเขาซื้อเผ็ดเนาะ
นี่ว่าเขาปืน
เอาไปแช่แม่น้องก่อนโอ้เดี๋ยวที่นอนเลอะ
ลุกขึ้น